สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายกอก Channel ค่ะ ยายกอก Channel จะพามากินเมี่ยงคำเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เมี่ยงคำ นี่ค่ะ เมี่ยงคำนะคะ มากินกันเลย มากินนำกันเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ซื้อมาได้หลายมื้อแล้วลืม ว่าสิกินแล้วลืม แล้วก็เฮาก็เอาอันนี้ใส่เนาะ ขิงใส่ แล้วก็มีหอมใส่ มีถั่ว มีถั่วแล้วก็มีมะนาวนะคะ มีมะนาวแล้วก็มีอะไรนะ มะพร้าวคั่วนะคะ อันนี้คือมะพร้าวคั่วนะ ใส่ทุกอย่างที่มีที่เขาให้มาเนาะ มีกุ้งแห้งด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า กุ้งแห้งกับตัวบักใหญ่นะคะ กุ้งแห้งด้วยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำจิ้มเข้าไปนะคะพ่อแม่พี่น้อง ใส่น้ำมันเข้าไปนะ ใส่มันเข้าไปแล้วก็ห่อนะคะพ่อแม่พี่น้อง ห่ออย่างนี้นะ เขาทำขายนะ อันนี้เนี่ย 5 บาทนะคะ แล้วเขาก็เอาไม้เสียบๆ 5 บาท นี่ก็กินนะคะ ใบชะพลูค่ะ มันก็มาทำเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เอาใส่ มะนาวใส่ ถั่วใส่ กุ้งแห้งใส่ กุ้งแห้งตัวใหญ่มาก เดี๋ยวหักเอา แล้วก็ใส่อันนี้ค่ะ มะพร้าว มะพร้าวคั่ว ใส่มะนาวเยอะๆ หน่อย ชอบกิน แล้วก็เอาน้ำนี่ใส่นะ นะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เนี่ย แล้วก็ห่อนะคะ ห่อแล้วก็กินเลยนะคะ เนี่ย ต้องคนฟันดีหน่อยนะคะ ถ้าฟันไม่ดี เพราะมันต้องเคี้ยวนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันมีมะนาวที่ต้องเอาทั้งเปลือกนะ เอาทั้งเปลือก แล้วก็มีอะไรนะ มีขิง มีถั่ว มีกุ้งแห้ง มีหอม หัวหอมนี่ค่ะ หอมแดงนี่ค่ะ นะคะ มะนาวนี่เขาก็จะเอาเปลือกมันด้วย ติดเปลือกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันจะได้กลิ่นเปลือกมะนาวหอมๆนะคะ ต้องคนฟันดีนิดนึง ถ้าคนฟันไม่ดีก็อาจจะเคี้ยวลำบากหน่อยนะคะ เพราะอันนี้ต้องใช้เคี้ยวนะคะ ที่เขาห่อขายเนี่ย เขาห่อ เขาใส่แล้วเขาก็ห่อใช่ไหม ห่อแล้วเขาก็เอาไม้เสียบ เสียบ สามอันเนี้ย 15 บาท สามคำ 15 บาท ผักชะพูนะ ใบชะพู ถ้าใครไม่มีฟันก็จะกินลำบากหน่อย <laughs> เพราะมันมีอะไรที่ต้องเคี้ยว ต้องฟันดีหน่อยนะ <laughs> นะคะ น้ำจิ้มก็จะเหนียวๆ หวานๆนะคะ เขาห่ออย่างนี้นะคะ เขาห่ออย่างนี้แหละ ที่ไปซื้อมานะ ห่ออย่างนี้แล้วเขาก็เสียบไม้เข้าไป เสียบไม้เข้าไปตรงเนี้ย แล้วเขา สามอันนะคะ สามคำ 15 บาท กินมาแล้ว <laughs> แล้วก็ต้องซื้ออันนี้มากิน ได้กินเยอะหน่อย ถ้าซื้อแบบนั้นได้กินสามคำนี่ 15 บาท ถ้าหกคำก็ 30 บาท อันนี้ได้กินเยอะหน่อย อันนี้ 50 บาทค่ะ ได้เยอะอยู่ ได้หลายคำ ถ้าเราชอบกินขิงเยอะเราก็ใส่เยอะ ถ้าเราใส่หอมเยอะเราก็ใส่เยอะ มะนาวเยอะเราก็ใส่เยอะ เราชอบอันไหนเราก็ใส่อันนั้นนะ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่น้ำจิ้มเข้าไปนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แล้วก็ห่อนะ ก็กินเลยนะคะ มันต้องเคี้ยวหน่อย ต้องมีมะนาวทั้งเปลือก มีขิง มีถั่ว ถั่วลิสง แล้วก็มีมะพร้าวอ่ะ มะพร้าวที่ทำเป็นฝอยๆ แล้วก็เอาไปคั่ว มันก็เข้ากันดีนะ ไม่รู้ใครพากินเนาะ สรรหาเนาะ <laughs> ค่ะ ใส่เข้าไป ใส่มะนาวเข้าไป ใส่ขิงเข้าไป ใส่หอมแดงเข้าไป กุ้งแห้ง ใส่น้ำ ไม่ต้องห่อดีนะ เพราะจะกินอยู่แล้ว จะหอมนะคะ มะพร้าวคั่ว มีถั่วลิสงคั่ว แล้วก็มีกุ้งแห้ง มีมะนาวทั้งเปลือกนะคะ แล้วก็มีหอมเป็นชิ้นๆ หอมแดงนะคะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆ ให้ ทุกอย่างทำเป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ จะได้กินง่ายๆ นะ จะได้ห่อง่ายๆ แล้วก็มีขิง กินพวกสมุนไพรได้ดีค่ะ ขิงอะไรพวกเนี้ย หอม หอมแดงอะไรพวกเนี้ย หอมกระเทียม ขิงข่าตะไคร้ อร่อยค่ะ ใบชะพลูก็จะเน่าแล้ว หลายวันเกิน ซื้อมาแล้วลืมค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ใส่ตู้เย็นไว้แล้วลืมกิน ทำงานเยอะเกิน ลืม วันนี้หยุดก็เลยมาเห็น โอ้ เราออกมากินหน่อย ทำคลิปซะหน่อยนะคะ พ่อแม่พี่น้องมาเด้อ แซ่บๆ ค่ะ อร่อยค่ะ ซื้อมาจากที่ทำงานค่ะ แถวอโศกนะคะ แถวอโศกมันจะมีตลาดนัดค่ะ มีตลาดนัดข้างๆ ถนนไอ้ซอยสุขุมวิท 21 นะคะ มีตลาดนัดเยอะเลย หลายที่เลย มาซื้อมา ของกินเยอะค่ะแถวนี้ แถวว่าอโศก แถวสุขุมวิทนะคะ ตลาดนัดก็จะเยอะ เพราะว่าแถวนี้จะเป็นออฟฟิศเยอะอะค่ะ แต่ช่วงนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อร่อย มะนาวจะหมดละ ใส่มะนาว มะนาวทั้งเปลือกนะคะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ถั่ว ใส่มะพร้าวคั่ว มะพร้าวเขาคั่วเรียบร้อยแล้วนะ มะพร้าวทำเป็นชิ้นๆ เล็กๆ แล้วก็คั่ว ก็ใส่ถั่ว มีกุ้งแห้งค่ะ แล้วก็มีขิง มีหัวหอมเป็นชิ้นๆ นะคะ หอมแดงเราเนี่ย มะนาว ชอบกินมะนาว มันขมๆ ดีนะ มะนาว มันเข้ากันดีนะ กับอันเนี้ย ใบชะพลูกับพวกเครื่องเคียงทั้งหลายเนี่ย เข้ากันดี เรียกเมี่ยงคำ เมี่ยงคำ เพราะก็ต้องกินเป็นคำ คิดเอาเอง <laughs> เพราะกินทีละคำ เรียกว่าเมี่ยงคำ <laughs> พี่น้องจ๋า เมี่ยงคำ กินเป็นคำ เอาคำนี้สุดท้ายเนาะ จะกินให้โชว์ให้ดูว่าคำสุดท้ายนั่นน่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิบ่เบิ่งให้เนาะ โอ้ คลิปยาวแท้ ขี้คร้านเบิ่ง ว่าจะเอาสั้นๆ บ่เอายาว ใส่มะพร้าวคั่วเข้าไปนะคะ ใส่ถั่วเข้าไปนะคะ อะไรชอบอะไรก็ใส่เข้าไปที่มีนะ อ๋อ ใส่มะนาวอีกแล้วกัน มะนาวเหลือเยอะ ก็ใส่น้ำจิ้มเข้าไป ตึง ก็ห่อเข้าไป ห่ออย่างเงี้ยนะ ห่ออย่างเงี้ยนะ หนึ่งคำ เรียกเมี่ยงคำ 50 บาท 50 บาทได้เยอะอยู่ ดีกว่าไปซื้อคำละ 5 บาทนะ <laughs> ที่เขาห่อให้แล้ว โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันเจอกันคลิปหน้านะคะ เลิฟๆ ทุกท่านนะคะ เลิฟๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เลิฟๆ ทุกท่านค่ะ เลิฟๆ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เลิฟๆ ทุกท่านนะคะ